มีการพูดถึงนะคะสี่สาว Blackpink ค่ะในคลิปวิดีโอนะคะ คล้ายๆกับสารคดีย่อมๆของผู้กำกับชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่า Loic Prigent ค่ะ โดยเจ้าตัวนะคะมีการทำคลิปลง YouTube ค่ะ ความยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะเล่าถึงโมเมนต์ค่ะที่ประทับใจนะคะจากงานแฟชั่นโชว์ต่างๆที่เขาเคยไปค่ะ ที่ผ่านๆมาเนี่ยจากร้อยงานกันเลยก็ว่าได้นะคะ โดยในคลิปค่ะเจ้าตัวค่ะมีการพูดถึงนะคะความประทับใจค่ะในงานของ Celine Fashion Week นะคะ แล้วก็การปรากฏตัวของ ลิซ่า Blackpink ค่ะ ที่ผู้คนนะคะต่างก็กรีดร้องแล้วก็เฝ้ารอการมาร่วมงานของเธอค่ะ มันเป็นครั้งแรกนะคะที่เขาได้เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนั้นนะคะ มันบ้ามากๆค่ะ ไม่เคยนะคะเห็น K-pop star คนไหนค่ะ ที่มีแฟนคลับแล้วก็บอดี้การ์ดมากมายขนาดนี้มาก่อนค่ะ ใช่เนาะเราเองนะคะก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะคะว่าจะได้เห็นฝรั่งค่ะมาเฝ้ารอกรี๊ดลิซ่ามากมายขนาดนั้นเหมือนกันนะคะ ตอนเห็นครั้งแรกค่ะ คือแบบว่าโอ้แบบนี้สิมันต้องอย่างนี้สิกรีดร้องอยู่หน้าจอคนเดียวเหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะสมศักดิ์ศรีนะคะนางพญามากๆ นี่แหละค่ะ แบบนี้แหละค่ะ สมมงนะคะผู้มีอิทธิพลด้านแฟชั่นตัวจริงค่ะ คือปลื้มมากเลยนะ เพราะว่าเธอก็เป็นคนไทยด้วยนะคะ คือแบบประมาณว่าไม่ต้องหยุดรอให้คนมาถ่ายอะแต่มีแต่คนหวังให้เธอนะคะ ค่อยๆเดินช้าๆ อยากจะถ่ายเธอนะทุกอิริยาบถกันเลยทีเดียวค่ะ ปลื้มใจมากๆเลยเนาะ ส่วนในคลิปนะคะ อีกคนนึงค่ะ ก็คือคุณจูเลียนะคะ มีการพูดถึงนะคะงานแฟชั่นค่ะ ที่เขาประทับใจนะคะ แต่ก็ตลกดีค่ะที่เขาพูดประมาณว่าไม่เอาดีกว่าไม่พูดถึงว่าใครที่เขาชอบมากเป็นพิเศษนะ แต่ขอเปลี่ยนเป็นว่าเขาประทับใจโรเซ่นะ เพราะว่าโรเซ่นั้นสวยดู cool นะ แล้วก็ชอบโมเมนต์ตอนที่โรเซ่นั้นให้สัมภาษณ์ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ แทนเนาะเพราะว่าคงจะเข้าใจค่ะความบ้าบอของ K-pop ณจุดๆนี้นะคะ เอ่ยปากปลื้มใครเป็นพิเศษเนี่ยก็กลัวว่าจะเป็นเรื่องอะนะ แต่เอาจริงๆเนี่ยผู้กำกับค่ะก็มีการชมเจนนี่แล้วก็พี่ซูด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาปลื้มลิซ่ามากๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แบบว่าไม่เคยเห็นนะคะ ปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะคะในคลิปสารคดีของเขาดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกแล้วกันสำหรับใครที่ไปไม่ถูกเนาะ ส่วนใครที่ดูแล้วนะคะ อยากจะพูดคุยกันก็ลงมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า